แล้วกลับมาอีกครั้งสำหรับ part 5นะครับ ดูคุณ CrazyWolfJ เขาขุดเข้าไปใต้ดินไปหา ไรเฮียนอยู่นะครับ โอ้ยมืดจะตาย ทำไมมืดอย่างเงี้ย บ้านเราก็
โอ้ ไง
วิวัฒนาการมีโต๊ะ craft แล้วนะ เอาหินมาดิ เอาสวัสดีคุณพ่อ เออใช่มันไม่มีสกายดีกว่าลืม เสกได้ไหมเนี่ยอยากเสกแล้วใจร้อน
อย่า
<laughs> เสียงดังๆเสียงดังๆ
อย่า
เออ เดี๋ยวแม่ได้ยินแม่อยู่ไหมนี่ แม่ไปทำงาน
แม่ไม่อยู่
ทำงาน
หนูล่าเลย
<laughs> แม่ไม่อยู่หนูล่าเริง นี่คือวิวัฒนาการบ้านเราเสร็จแล้วเอ้ย
ลูกเปล่านะ
เอาโอ้ยหัวใจรถเอ้ย อะไรไอ้พอ what the โอ้ยหิวหิวจนโซ
เฮ้ยต้นไม้โตแล้ว
เป็ดพะโล้ โอนิตู เด็กเอ็ด พอตัดไม้เลย โอ้ยไอพอมันน่าจะใช่ไหม I know how to
I know how to
ปั๊ม item
ทำไอเทม
เขารู้วิธีปั๊ม item เอ้าปั๊มยังไงปั๊มยังไง
โอ้ยาอ่อน
how to
How คือแปลว่า how แกมมาแกมมาโอ้ย มาแล้ว ไม้อ่ะเจอแล้ว
บอกให้มันยกตัวอย่างก่อน exam
Example
but แต่มันต้องการ obsidian and pickaxe อ๋อ pickaxe อ๋อปั๊ม pickaxe เหรอ โอ้ปัญญาอ่อนแค่เนี้ย ปั๊ม
กาก
เสกให้มันดูก็ได้เนาะเสกให้มันดูนะ
ไม่
ครั้งเดียวเดี๋ยวก็ทิ้งเดี๋ยวก็ทิ้ง
เอา
นี่
ไป
ทำให้มันดูก่อนอยู่ไหนนี้ในนี้นี่
โอ้ย
ทำได้อย่างกูไหมทำได้อย่างกูไหมนี่ กูร็อก ปั๊มให้มันไป64 2ชุด เอวจนโซ เป็ดพโล โอนนี่ตัว EVERYTHING นี่มีทุกอย่างครับ I have everything.
เขาเรียกว่าเกียนนะครับท่านผู้ชม
อย่าไป ทำเลียนแบบไอเทเกอร์มันนะครับ มันเกลียนครับ
ซึ่งเกียนในพจนานุกรมเนี่ย เขาหมายความว่า ติดหนังหัวหรือสั้นผมสั้นเกินไปอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งมันตัดผมพอดีนะครับ
มันเขียน pick มันจะเขียน pickaxe มันเขียนว่า freak hack ดูดิ ไปลงนรกซะเธอที่รักฉันจะลงตัวเธอ หมดเวลา
Pickaxe หมด
พี่แองหมดเสกกันบ้าล่ะ
ไม่ No, I will make place to pump item.
ขอจบ part 5เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ